สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการคำนวณ Position Size สำหรับตลาด Forex นะครับ ต้องบอกว่าการคำนวณ Position Size สำหรับตลาด Forex เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนในตอนเริ่มต้นนะครับ ต้องย้ำนะครับในตอนเริ่มต้น เพราะว่ามันจะต่างจากตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยตลาด Forex เนี่ย ใครที่แบบเข้ามาคำนวณใหม่ๆเนี่ยโอ้โหปวดหัวมากเลยครับว่าจะคำนวณถ้าความเสี่ยงเราเท่าเนี้ยนะครับแล้วความเสี่ยงได้สมมุติ 200 เหรียญอย่างเงี้ยเราจะเปิด lot size เท่าไหร่ดีในการเทรดอย่างเงี้ยนะครับคือปวดหัวมากเลย เพราะว่าในตลาด Forex อ่ะมันมีทั้ง การ lot size ต้องคำนวณ pip value คำนวณ exchange rate นะครับอย่างเงี้ยนะครับในการคำนวณแล้วก็มีแบบตัว สกุลเงินบัญชีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีผลต่อการคำนวณไอตัว trade size ในการเปิด position size ของเรานะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างตลาดหุ้นนะครับ คือตลาดหุ้นน่ะคำนวณง่ายกว่าเยอะนะครับ ตลาดหุ้นน่ะมันคือแบบสมมุติเรามีเงินบาทใช่ไหมครับ เราไม่ต้องแปลงเป็นเงินบาทครับ เนื่องด้วยตลาด Forex มันเป็นคู่สกุลเงินด้วย มันต้องแปลงสกุลเงินกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ อย่าง หุ้นเนี่ยเราเทรดเป็นหุ้นต่อบาทใช่ไหมครับ สมมุตินะครับพอร์ต1ล้าน ความเสี่ยงเรา 2%ก็คือ 20,000นะครับ อันนี้ใช้ 2% rule ทั่วไปนะครับ ก็คือ 20,000เนี่ยเราเสียได้แค่ 20,000นะครับ สมมุติเราก็จะซื้อราคาหุ้นที่ 100 บาทต่อหุ้นนะครับ มันเป็นบาทหมดเลยครับ stop loss นะครับอยู่ที่ 20 บาทต่อหุ้น คือลงไป 80 บาทจะขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่เรารับได้ก็คือ 20,000 บาทก็คือตัว risk 2%ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นที่เราซื้อได้เนี่ยคือเท่าไหร่เนี่ยการคำนวณ position size นั่นเองนะครับ ก็คือ 1,000 หุ้นก็เอาตัว 20,000ความเสี่ยงที่เรารับได้หารด้วยตัว stop loss นะครับ คือเอา 20,000 หาร 20 ก็จะได้ 1,000 หุ้น นะครับ เนี่ยคำนวณง่ายๆนะครับ แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างในการแบบพิสูจน์ในการคำนวณว่าเฮ้ยมันถูกต้องไหมครับ นะครับมูลค่าหุ้นที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อไป 1,000 หุ้นใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะราคาหุ้นมัน100 บาท100คูณ1,000 ก็ได้ 100,000 ใช่ไหมครับแล้วถ้าหุ้นลงไป 80 บาทนะครับก็คือเราซื้อ 1,000 หุ้น ราคาหุ้นลงไป 10 บาทมูลค่าพอร์ตเราเหลือ 80,000 บาท ดังนั้นเนี่ยเราจะขาดทุนอยู่ที่ลบ 20,000 บาทนั่นเองนะครับก็คือเป็นความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับเนี่ยการคำนวณของตัวการ position size ของตลาดหุ้นเนี่ยมันตรงไปตรงมามันง่ายมาก แต่ว่า Forex เนี่ยไม่ใช่นะครับ Forex เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัว สกุลเงินบัญชีที่เราเลือกด้วยนะครับ แล้วก็คู่เงินอย่างเงี้ยมันจะกลับไปกลับมา อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของคู่สกุลเงิน ยูโรดอลลาร์นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวยูโรดอลลาร์เนี่ยสมมุติตัวเนี้ยนะครับยูโรดอลลาร์เนี่ย ตัวข้างหน้านะครับยูโรเนี่ยเป็น base currency นะครับส่วนตัวข้างหลังเป็น quote currency นะครับซึ่งในการซื้อนะครับในการแบบ1 standard lot สมมุตินะครับซื้อ1 standard lot เนี่ยมันจะมีเท่ากับการเทรดคือ 1,000 unit นะครับสมมุติยูโรดอลลาร์ตอนนั้นเนี่ยเท่ากับ 1.3 นะครับเทรดกันอยู่ 1.3 มันแปลว่า ยูโร 130,000แลกดอลลาร์ได้ 100,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วตรงนี้มันสำคัญยังไง คือถ้าเราสมมุตินะครับสกุลเงินบัญชีเราเป็นดอลลาร์ดอลลาร์นะครับ คือเป็นสกุลเงินที่เป็นสกุลเงินเดียวกับบัญชีตรง quote currency นะครับ การคำนวณlot size เนี่ย trade size position size เนี่ยมันจะง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องไปแปลงตัว exchange rate นะครับ คือเราจะใช้ตัวดอลลาร์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติเนี่ยในการคำนวณตัวยูโรดอลลาร์นะครับ ตัวอย่างการคำนวณตรงนี้นะครับ สมมุติขนาดพอร์ตเราเท่ากับ 10,000 เหรียญ10,000 เหรียญนะครับ ความเสี่ยง 2%ของ 10,000 เหรียญก็คือ 200 เหรียญนั่นเอง สมมุติเรารับความเสี่ยงได้ 200 เหรียญนะครับ แล้วก็เราไปกำหนดกลยุทธ์ pip ของเราเนี่ยนะครับ stop loss เราอยู่กี่ pip นะครับ สมมุติกลยุทธ์เนี่ยผมให้stop loss อยู่ที่100 pip นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่ในการคำนวณ ในการคำนวณ lot ที่เทรดนะครับ คือมันจะคือ pip at risk นะครับ แล้วก็คูณ pip value คูณ lot trade เท่ากับจำนวนมูลค่าของความเสี่ยงที่รับได้นะครับ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ว่า stop loss เราเท่าไหร่กี่ pip นะครับ อันนี้ผมใส่ผิดนะครับ จริงๆต้อง50ใช่ไหมครับ นะสมมุติ50 50 stop loss คือ 50 pip นะครับ 50 คูณ pip value pip value เท่าไหร่คือ 10 นะครับpip value ดูตรงนี้นะครับ pip value นะครับ ดูตรงเนี้ย10 ของ Exness คือยูโรดอลลาร์เนี่ยมันเท่ากับ 1 pip เท่ากับ 10 ดอลลาร์นะครับ นั่นเอง 1 pip คือ pip size มันคือ 0.001 นะครับ ของตัวยูโรดอลลาร์นะครับคือ 1 pip มันเท่ากับ 10 ดอลลาร์ ในกรณีเทรด1ล็อตนะครับ ในกรณีเทรด1ล็อตนะครับ มันเท่ากับ 10 pip value เท่ากับ 10 นะครับ ส่วน trade size เนี่ยเราไม่รู้เป็น x ไปส่วนความเสี่ยงที่เรารับได้คือ 200 200 ดอลลาร์ ดังนั้นเนี่ยหาค่า x แก้สมการนะครับ x จะเท่ากับ 0.04 นั่นเองนะครับ ก็คือเอาตัวความเสี่ยงที่รับได้2 200 เหรียญหารด้วยจำนวน stop loss ของ pip แล้วก็หารด้วยมูลค่า pip value นั่นเองนะครับ 200 หาร 50 หาร 10 200 หาร 50 หาร 10 ก็จะได้ 0.4 ล็อตในการเทรดนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกคู่สกุลเงินที่ลงท้ายด้วย USD นะครับ Euro USD AU AUD USD เนี่ย มันจะคำนวณเหมือนกัน เพราะว่าสกุลเงินที่เราใช้ในการเปิดบัญชีเนี่ยมันเป็นดอลลาร์ ดังนั้นเนี่ยเวลาคำนวณเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรคำนวณตรงๆ ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ อย่างเช่นมันมีโปรแกรมการคำนวณอยู่นะครับ คือสามารถ search ได้นะครับ พวก Forex Calculator นะครับ อันนี้ MyFXBook เนี่ย เดี๋ยวผมลองยูโรดอลลาร์นะครับ เนี่ยนะครับมีให้เลือกว่าเป็น 2%หรือว่าจะเป็นมูลค่า R 200นะครับ stop pip value เท่ากับ 50 นะครับ แล้วก็ cal มาก็คือเนี่ย 0.4 สมมุติเราไปเทรด AUD USD ก็เหมือนกันนะครับ คือมันจะค่าเท่ากันคือ 0.4 เห็นไหมครับคำนวณ 0.4 มันจะมีปัญหาตอนถ้าตัว quote currency เนี่ย ไม่ใช่ ตัวไม่ใช่คู่สกุลไม่ใช่สกุลเงินที่เราเป็นสกุลเงินที่เราตั้งค่าเป็นสกุลเงินของบัญชีเรานะครับ ไม่ใช่ USD เนี่ยอย่างเป็น USD JPY เนี่ย อันนี้ต้องเกิดการแปลงมูลค่าในของ pip value แล้ว pip value มันจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่านะครับตัว pip value มันจะก็กับ1 pip คูณ exchange rate คูณ lot size ใช่ไหมครับ คือเราเทรด คือจะหาว่า ตัว pip value 1ดอลลาร์เนี่ย นะครับเออไม่ใช่ตัว pip value 1 pip เนี่ยมันเท่ากับกี่ดอลลาร์ มันเท่ากับกี่ดอลลาร์ไอ้อย่างเงี้ย1 pip มันเท่ากับ10ดอลลาร์แต่ถ้าUSD JPY เนี่ย0.01 เนี่ย pip เนี่ย1 pip เนี่ย มันจะเท่ากับกี่ดอลลาร์ เราก็ต้องไปแปลงค่านะครับ ก็คือเราจะโดยเราต้องไปแปลงตัว exchange rate ด้วยนะครับ คือหามูลค่า ของตัว JPY เนี่ยตอนนั้นมันเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น USD ใช่ไหมครับ มันก็คือตัวเอาเข้าสู่เดิมนะครับ pip นะครับ1 pip เนี่ย 0.01 ใช่ไหมครับ หารด้วยนะครับ exchange rate ตอนนั้นนะครับ JPY เนี่ยมันจะอยู่ที่ 114.697 นะครับ สมมุติ อันนี้สมมุติมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ มันก็จะได้แล้วก็คูณ lot size นะครับในการเทรดก็คือ 100,000 ใช่ไหมครับ มันก็จะได้ค่า pip value เนี่ยเท่ากับ 8.72 นะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถไปคำนวณ pip value ได้นะครับ คือมันก็มีโปรแกรมในการคำนวณ หลายหลายอันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัว pip value เป็นตัว calculator นะครับ เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างการคำนวณให้นะครับ พวกที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย USD นะครับ เนี่ยนะครับ เราลองคำนวณเทรดล็อต1ล็อตแล้วก็คำนวณดูเนี่ยครับ pip value เนี่ย ถ้าลงท้ายด้วย USD มันจะเท่ากับ 10 แต่ว่าเนี่ยครับยูโรเท่ากับ 10 แต่ว่าถ้าลงท้ายด้วยอย่างอื่นเนี่ยนะครับ อย่าง ตัวอย่างอื่นเนี่ย อย่างเช่นแบบ ดอลลาร์อะไรอ่ะดอลลาร์ CAD อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะไม่ใช่แล้ว มันจะไม่ใช่10เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงสกุลเงินด้วย และยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งแบบพวกแบบสกุลเงินที่ไม่ใช่ดอลลาร์เลยเนี่ย ไม่ได้แบบผูกกับดอลลาร์อย่าง AUD CAD เนี่ย นะครับ เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไป 2 ขั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เราสามารถใช้แบบ พวกเครื่องมือในการช่วยการคำนวณได้นะครับ ก็คือแบบสมมุติ pip value นะครับเท่ากับ 8.72 นะครับ เราไปใส่ 8.72 นะครับ แล้วก็ ตัวความเสี่ยงเท่าเดิมนะครับ stop loss เหมือนเดิม แต่ lot size เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมเป็น 0.46 นะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็น 10 ใช่ไหมครับ เนี่ย 0.40 เราเปลี่ยนเป็น 8.72 เนี่ยเท่ากับ 0.46 0.46 หลอตนะครับที่เราควรเปิดนั่นเองนะครับ ดูเรามาดูว่าตรงไหมตรงไหมของ USD JPY USD JPY นะครับ เนี่ยอันนี้เราเขาจะ quote rate USD JPY มาให้ด้วยเพื่อที่จะคำนวณต่อนะครับ 114.697 นะครับ sizing คือ 0.46 นะครับ 144.697 เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ตรงกันคือ 0.46 หลอตนั่นเองที่เราควรเปิดนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยมันก็ใช้ พวกเครื่องมือในการช่วยคำนวณได้ พวกถ้าเรามี calculator นะครับ แต่ที่ผมให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนี่คือแบบ อย่างตัว Exness นะครับ คือที่มาพูดเนี่ยคืออยากให้เข้าใจทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ย การเปิด position size เนี่ย คำนวณ position size สำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับอันนี้ยูโรดอลลาร์นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ สมมุตินะครับสมมุติผมเปิดเลยตรงเนี้ย 0.02 นะครับ แล้วเราเวลาเราลากนะครับ ลาก stop loss เนี่ย นะคุณสังเกตไหมครับ pip ตรงเนี้ย500 pip นะครับ500 pip เนี่ยสังเกตที่เมาส์ตรงเนี้ยครับ10ขาดทุน10เหรียญมันเท่ากับ500 pip จริงๆมันไม่ใช่500 pip นะครับ มันไม่ใช่500 pip มันเป็น500 point นะครับ เพราะว่าตัว ใน MT4 ของ Exness นะครับ ตัวยูโรดอลลาร์เนี่ย มันทศนิยม 5 ตำแหน่ง จริงๆ pip จริงๆหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่ 4 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเขียนเป็นจริงๆเนี่ย pip จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็น point นะครับ point นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการจะเท่ากับ ในการที่เราจะ ขาดทุน10เหรียญเนี่ย นะครับ แล้วก็อันนี้เปิดไป 0.02 นะครับ เท่ากับ500 pip เนี่ยจริงๆไม่ใช่คือ 50 pip เดี๋ยวมาคำนวณตัวอย่างให้ดู เนี่ยครับ เมื่อกี้เราเปิดเท่าไหร่นะครับ 0.02 นะครับ ตรงเนี้ย ต้องเป็น 0.02 นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงเนี้ย ตรงเนี้ยต้องเป็น 0.02 นะครับ ในการเปิด lot size ของเรา เมื่อกี้ความเสี่ยงเราเท่าไหร่ 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญกับ 50 pip นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ 50 pip 10 เหรียญ ตรงนี้ 10 เหรียญก็คือ 0.1% 10 เหรียญนะครับ 50 pip เนี่ยครับจะเห็นครับมันคือ 50 pip นะครับ มันจะได้ 0.02 เท่ากัน แต่ว่าเวลาใช้โปรแกรมตรงเนี้ย MT4 เนี่ย มันเขียนเป็น pip จริง ๆ มันคือ point นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับทศนิยมมัน 5 ตำแหน่ง จริงๆ เนี่ยมันคือ point ต้องดูดีๆนะครับว่ามันเป็นจริง ๆ แล้วมันคือ 50 pip นั่นเองนะครับในการคำนวณ นะครับสำหรับตัวยูโรดอลลาร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนที่มาพูดเนี่ยที่สำคัญเลยคือทองคำนั่นเองนะครับ ทองคำเนี่ย นะครับ การคำนวณของตัวทองคำเนี่ย ถ้าเราไปคำนวณนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย pip value นะครับ มันคือ 1 pip คูณ exchange rate ก็คือหาร 1 อยู่แล้วนะครับ 1 pip หารด้วย 1 คูณ lot size สำหรับ lot size ของตัวทองคำเนี่ยที่นะครับ ถ้านักลงทุนแบบไม่ได้แบบสังเกตนะ pip 1 pip ของตัวทองคำใช่ไหมครับ 0.01 exchange rate มัน 1 อยู่แล้ว เพราะว่าดอลลาร์ใช่ครับไม่มี exchange rate คูณ lot size เนี่ย บางคนเนี่ยไปคูณแสนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คูณแสน นะครับสำหรับตัวทองคำเนี่ย เพราะว่าตัวทองคำเนี่ย lot size มันอยู่ที่ 100 ของ Exness นะครับ คือตัวทองคำส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ที่ 100สำหรับตัวทองคำนะครับ เพราะว่า ตัวทองคำเนี่ยมันไม่ใช่พวกค่าคู่สกุลเงินนะครับ คือมันเป็นตัวทองคำทำให้ lot size เนี่ยมันอันนี้เป็น standard lot คือ 100,000 unit อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทองคำจะไม่ใช่ ทองคำเนี่ย จะคูณ 100 นะครับ คือ lot size ของมันเนี่ยคือ 100 ของ Exness นะครับ ของโบรกเกอร์อื่นก็ต้องดูนะครับ แต่ส่วนมากผมเช็คแล้วนะมันประมาณเนี้ยนะครับสำหรับตัวทองคำนะครับ คือ 100 แต่ก็ต้องเช็คนะครับ ใครที่เทรดทองเนี่ยต้องเช็คให้ดีๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมุติเราจะคำนวณ ตัว position size ของทองคำถ้าเราเทรดทองนะ สมมุติเราเทรดทอง มูลค่า pip เนี่ยมันคือ1 pip ใช่ไหมครับ1 pip แล้วก็ สมมุติความเสี่ยงเรา 2%คือ 200 เหรียญ แล้วก็ pip ของตัวทองคำเนี่ย สักเท่าไหร่ดี 500 pip 500 pip นะครับ 500 pip คือ 5 เหรียญ 5 เหรียญเนี่ยครับ 5 เหรียญ ดังนั้นเนี่ย trade size เนี่ยที่เราควรเทรดคือ 0.4 นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูตัวอย่างจริงของทาง Exness นะครับ ว่าใช่หรือไม่นะครับสมมติเปิดตรงนี้เลย เท่าไหร่เนี่ย 0.4 หลอตนะครับ 0.4 ปึ๊บ 4 หลอต เปิดไม่ได้นะครับแสดงว่าเอาใหม่เอา0จุดแสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ margin ไม่พอนะครับ 0.02 แล้วกันนะครับ ต้องไปปรับ leverage นะครับเปิดไม่ได้นะครับ 0.02 อันเนี้ยทำไงให้ตรงเนี้ยเป็นศูนย์เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน เมื่อกี้50เหรียญ50เหรียญ50เหรียญมันทนได้ 0.2 เอางี้ดีกว่า นะครับ เรามากำหนดสมมุติ เรา ให้ตัวทองคำเนี่ยมันลงได้10เหรียญ stop loss เราคือ10เหรียญเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ 1,900ใช่ไหมครับ เรา stop จะอยู่ที่1890แล้วกัน1890 1890 10เหรียญ มันจะเท่ากับเรา stop loss อยู่ที่20เหรียญก็ อันนี้เป็น1ประมาณ 10,000 pip นะ 10,000 pip ก็คือ 1,000 pip นั่นเอง เราต้องใส่ไป 1,000 pip แล้วก็ stop อยู่ที่20ก็คือ 0.2 เราจะได้ 0.02 เห็นไหมครับ 0.02 เหรียญ0.02 หลอต จริงๆเวลาการคำนวณเนี่ยมันหลอตเนี่ยเป็นสุดท้ายในการคำนวณแต่ว่าที่ผมคำนวณกลับขึ้นมาให้มันดูว่าตัวเลข มันตรงกันนะครับ เพราะว่า เรายอมรับได้ขาดทุนแบบ10เหรียญใช่ไหมครับ10เหรียญ ขาดทุนเต็มที่10 pip 10 pip แล้วก็ ยอมรับผลการขาดทุนอยู่ที่20 20 20เหรียญนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย trade size เนี่ยเราควรจะเปิดที่ 0.02 หลอต นั่นเองนะครับสำหรับตัวทองคำนะครับ ซึ่ง ตัวทองคำเนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับคือ Exness เนี่ย เขาตรงเนี้ย เป็น pip 10,000 pip เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยมัน3ทศนิยมดังนั้นเนี่ย ปกติเนี่ย pip หนึ่งของตัวทองคำ 0.01 มันก็ต้องเหลือ 1,000 pip นะครับในการคำนวณในการสร้างตารางการคำนวณของเรานะครับเช่นสมมุติเรา เทรดเท่าไหร่ดีอะ stop loss ของเรา เหลือแบบสัก5เหรียญแล้วกัน5เหรียญ นะครับ ก็เป็น 0.04 หลอตใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวเรา ลองคำนวณแบบสมมุติแบบจริงจังแล้วนะครับเราจะสมมุติเข้าสู่โหมดจริงจังก็คือความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ20เหรียญ stop loss ของเราอยู่ที่500 pip ในตัวทองคำนะครับในตัวทองคำดังนั้นเนี่ยตัวทองคำเนี่ยมันลงได้5เหรียญ stop loss เราอยู่ที่5เหรียญ trade size เนี่ยเราควรจะเปิดอยู่ที่ 0.04 หลอตเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า ตัวถ้าเราเปิด 0.44 หลอตเนี่ยแล้วมันลง5เหรียญเราจะขาดทุน ที่ 20 เหรียญหรือไม่นะครับ 5 เหรียญสมมุติเดี๋ยวผมเติมทำเฟรม5เหรียญ ตัว1,900ก็อยู่ที่1,985เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ5เหรียญ5เหรียญ5,000 pip จริงๆอ่ะ5,000 point มันคือ500 pip 500 pip ขาดทุน20เหรียญเนี่ยครับ ก็ 0.04 หลอตเห็นไหมครับ เนี่ยจริงๆ เราต้องคำนวณ risk เรามาก่อน แล้วถึงจะได้ trade size lot แล้วเราก็ไปเปิดใน MT4 นะครับ นั่นเองนะครับ เนี่ยเป็นการคำนวณในการคำนวณ position size สำหรับ Forex จริงๆ เนี่ยผมยอมรับนะครับ คลิปนี้ผมพูดแบบ ไม่ค่อยเป็นเรียงลำดับที่ดีเลยนะทีเดียวนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสรอบหน้านะครับ ผมจะเรียงให้มันแบบให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าตัว position size สำหรับ Forex เนี่ยสำคัญมากสำคัญมากนะครับ ใครที่ ตัวทองคำเนี่ย หรือว่าแบบคู่สกุลเงินสับไปสับมานะครับ กลับไปกลับมาเนี่ย ควรจะใช้ตัว calculator ในการคำนวณเลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างยับ AUD AUD CAD เนี่ยนะครับ ก็คำนวณไปเลยนะครับ ว่าได้กี่หลอต นะครับ เพราะว่ามันต้องแปลงคู่สกุลเงินด้วยใช่ไหมแต่อย่างทองคำเนี่ยตัวทองคำดู เหมือนจะ เนี่ยมัน unit เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ คือเนี่ยเราต้องไปแปลง lot หรือว่าตรง pip เนี่ยนะครับอันนี้ ตัวขาดทุนได้ เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ ขาดทุนได้ 20 เหรียญเมื่อกี้ stop loss อยู่ที่ 500 pip 500 pip เนี่ยทำไม sizing ไม่เท่ากันล่ะทำไม sizing ไม่เท่ากันคือ 0.04 เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยนะครับ unit เนี่ย เขาไม่เท่ากันแล้ว นะครับ จริงๆเนี่ยสำหรับตัว ในการ calculator ของตัว FX MyFXBook นะครับ คือผมไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อน ผมขอเช็คก่อน 5,000 pip เดี๋ยวก่อนนะ ตัวทองคำมันนี่200อันนี้มันไม่ให้เทรดเลยนะ มันไม่ให้เทรดคือ0ล็อต0ล็อตเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ 0.5 pip อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ใช่ไหม0.04ใช่แล้ว1ล็อต ตัวเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวัง ระวังเลยนะครับ เพราะว่า unit เนี่ย ของตัวที่เขากำหนดเนี่ย มันไม่เท่ากัน ของโบรกเกอร์เนี่ย ของ Exness เนี่ย unit มันกำหนดที่ 100 trade size 100 แต่ว่าของทางโปรแกรมการคำนวณของ MyFXBook เนี่ยมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับว่าเอ้ย pip ของตัวทองคำเนี่ย มันเท่ากับ 1 เหรียญมันคือกี่ pip อะไรเงี้ยเราต้องไปดูนะครับ อย่าง stop loss ถ้าใส่ในโปรแกรมทั่วไปนะครับ ในที่ Excel ตรงเนี้ย มันคือ 5 เหรียญคือ 500 500 pip ใช่ไหมครับ แต่ว่า อย่าง 5 เหรียญตรงเนี้ยของตัว MyFXBook เนี่ย มันคือ 0.5 เพราะว่าไอ อันนี้ผมก็ยังไม่แตกฉานเรื่องแบบไอตัวพยายามจะ ไอเรื่อง unit กับ trade size เนี่ย แต่ว่าต้องคำนวณดี เพราะยังไงเนี่ยมันก็คือแบบคำนวณกลับไปกลับมาอยู่แล้วครับ แต่คือสิ่งสำคัญเนี่ย คือเราต้องคำนวณให้มันตรงให้ได้นะครับ ว่าถ้าเราแบบต้องการ pip เท่านี้แล้วมันจะขาดทุนเท่านี้ เพราะว่าเนี่ยอย่างยิ่งเราไปใช้ตรงเนี้ยในการคำนวณนะครับ มันจะไม่ตรงมันไม่ตรงกับ Exness อย่างเงี้ย ตัวทองคำเนี่ย เพราะว่าบางโบะมันไม่เท่ากันนะครับ unit มันไม่เท่ากันอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ ไอตัวเครื่องคำนวณ เราก็ต้องดูด้วยว่า เขาคำนวณยังไงครับใช้ unit เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่าง unit ของ ตัวทองคำเนี่ย อันนี้มันคือ1หลอตเดี๋ยวก่อนนะ1หลอต1,000 100,000เนี่ยเดี๋ยวผมให้สังเกตดูตรง unit ดีๆนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น ยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์ เนี่ย หลอตละแสน อ๋อเออไม่ใช่ดิ ตัวทองคำ ตัวทองคำเออถูกแล้วนี่ทองคำก็ unit โอ้เรียนรู้กันไปด้วยกันเลยครับ คือผมก็ <laughs> แป๊บนึงครับ คือแบบ ถ้าสี่ ตัว unit lot size คือ100,000คือ lot size 100,000แต่ทำไม pip แสดงว่าเขาข้างในเขาไม่เหมือนกันแล้วทำไม pip ของตัวทองคำมันต้องเป็น 0.5 เนี่ยต้องระวัง เดี๋ยวถ้า เข้าใจแตกฉานตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเพราะว่ามันคำนวณไม่เหมือนกันเนี่ยผมเลยแบบต้องให้ระมัดระวังนะครับ แต่ว่า key หลักของเราคือหา sizing นั่นแหละ หา sizing ว่า เราจะ จะเทรดเปิดเท่าไหร่นะครับเพราะสำคัญมากในการหา lot size คำนวณแบบ ว่าเราจะเทรดเท่าไหร่นะครับ ก็ คำนวณดูดีเช็ค เริ่มต้นก็เช็คใช้ demo เนี่ยผมใช้ demo เช็คในการแบบว่า เริ่มต้นนะครับ ในการคำนวณว่า ของทาง Exness Broker เนี่ย มันคำนวณยังไง มันทศนิยมมันเป็นแบบไหน นะครับ ซึ่งเราจะได้รู้ แล้วทองคำเนี่ย lot size มันเท่าไหร่นะครับ อย่าง lot size ของตัวทองคำ มันคือ100อย่างเงี้ย นะครับ มันคือ100แต่ว่าอย่างของ ผมก็ไม่รู้โบรกอื่นนะว่าเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ต้องระมัด เริ่มต้นเนี่ย คือให้ดูเงี้ย จริง ๆ มันพวกคู่สกุลเงินน่ะไม่มีปัญหาหรอกครับ พวกคู่สกุลเงินน่ะ นะครับ มันไม่มีปัญหาหรอก มันจะมีปัญหาไอ้พวกแบบ ไอ้พวกทองคำ index อะไรเงี้ยนะครับ ดูดูดีๆนะครับ ทองคำเนี่ย ทองคำเงินอย่างเงี้ย พวกสกุลเงินมันก็คำนวณกลับไปกลับมาของมันอยู่แล้วครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบ ก็ นะครับ ในการคำนวณ ไอ้พวก ไอ้เนี่ยผมใช้พวกสกุลเงินต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้คำนวณเลยก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะว่าพวกแบบหลอตการเทรดไซส์ในการเทรดเนี่ยมันคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับ คล้ายๆกัน stop loss 50 pip นะอย่างเงี้ยใส่ไป 0.5 หลอตอย่างเงี้ยครับ มันไม่มีปัญหานะครับ เวลาไปเทรดจริงก็เนี่ยแหละครับ มันก็ใช้เท่านี้แหละ เพราะว่า มัน standard แต่ว่าไอ้ที่มันไม่ standard เนี่ยคือทองคำนะครับ ต้องไปดูดีๆ ต้องไปดูดีว่าเอ้ยทำไมคำนวณแล้วมันไม่ให้เปิดนะครับ เพราะว่า มันของ Exness มันอาจจะคำนวณอีกแบบ แต่ละโบรกก็คำนวณไม่เหมือนกัน บางโบรกก็อาจจะคำนวณแบบนี้ บางโบรกก็อาจจะคำนวณแบบอื่นนะครับ ซึ่งผมไม่กังวลเรื่องพวกค่าเงินนะค่าเงินมันมีโปรแกรมคำนวณอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คำนวณได้เลย risk เท่าไหร่ stop loss กี่ pip นะครับ แล้วก็เนี่ยควรเปิดไซส์เท่าไหร่ ก็ตามเนี่ยปกติมันตามนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าที่น่ากังวลคือ ของตัวทองคำ นิดนึงแล้วกัน นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าหลายคนเทรดทองนะ ต้องคำนวณไอตัว lot size ดีๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แต่ว่าผมว่าคลิปนี้ผมแบบ เรียงลำดับไม่ดีเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับแล้วเราก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ก็คือแบบ คือจริง ๆ เนี่ย ผมก็ไม่ได้คือผมมาคำนวณได้แต่ว่าไม่คือมันก็ไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยโบรกนี้มันทำไมมันใช้เท่านี้ทำไมมันใช้กี่ pip มันทำไมมันใช้4-5 pip อะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมก็ไม่ได้แบบ แต่ละโบรกคูณ lot size ไม่เท่ากันอีกพวกแบบไอ้พวกทองคำเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คืออย่างเงี้ยต้องไปถามโบรกอีกไล่ถามแต่ละโบรกอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ยังไม่แตกฉานตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าแบบโดย standard แล้วเนี่ยทั่วไปเนี่ยก็คือผมคำนวณได้ถ้าโบรกไหนผมใช้เนี่ยผมก็จะคำนวณของโบรกนั้นได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าบางโบรกมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องดูดีๆดูดีๆจำนวน pip หรือว่าเราเห็นแบบอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่มันไม่ใช่ pip นะครับมันคือ point อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องเข้าใจมันนะครับเพราะว่า แต่ละโบรกมันไม่เหมือนกันนะครับคือต้องระวังนิดนึงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านโชคดีในการเทรดสวัสดีครับ